สวัสดีครับพี่เข้มตามบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดบอลไทยทั้งหมดสี่ตัวนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับวันนี้ก็มาจัดให้ก็เป็นคู่แรกเลยโปลิศเทโรตอนแรกก็มาเยือนของขอนแก่นนะเทโรฟอร์มมาน่ารู้สึกก็ชนะแค่นัดเดียวเสมอสามแพ้ไปหนึ่งส่วนทางขอนแก่นชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะ head to head ที่คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมก็เป็นทางเทโรไปเยือนขอนแก่นก็จบไปที่สกอร์เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนัดล่าสุดของเทโรก็พ่ายกับ เอส ซี จี เมืองทองมา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอราชบุรีมิตรผลและเสมอกับ บี จี ปทุมนะครับส่วนทางขอนแก่นนัดล่าสุดนะก็พ่ายกับเชียงรายมาไปเยือนหนองบัวพิชยะนะครับผมก็พ่ายมาแต่ว่าตอนแรกการมาเยือนของ เอส ซี จี เมืองทองก็กดมาได้ถึง สองหนึ่ง นะครับ สองทีมนี้ก็อยู่ห่างไกลจากโซนตกชั้นอยู่นะเพราะว่าอย่างโปลิศเทโรนะครับผมที่ตามคะแนนของขอนแก่นอยู่สองคะแนนนะแต่ว่าห่างจากโซนตกชั้นถึงสี่คะแนนและฟอร์มในบ้านของทางเทโรก็ถือว่าดูดีด้วยนะครับผมเพราะว่า สิบเอ็ด นัดแพ้แค่สองนัดเองกับขอนแก่นที่ว่าฟอร์มไปเยือนสิบสามนัดนะครับผมสิบเอ็ดนัดอ่าแพ้ไปถึงเจ็ดนะครับผมก็ดูห่างกันนิดนึงนะแต่ถ้ามองแล้วผมว่าเทโรในบ้านก็น่าจะมีความเฉียบคมดูดีกว่านัดนี้แต่ว่าขอนแก่นผมว่าไม่น่ายอมนะผมเพราะว่าแพ้มาสองนัดติดแล้วนัดนี้ก็ไม่น่าพลาดอีกหนึ่งนัดนะนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับผมแล้วไปดูคู่ต่อไปนะผมเป็นคู่สุพรรณบุรีนะครับผมตอนรับการมาเยือนของ เอส ซี จี เมืองทองสุพรรณนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะแค่นัดเดียวนะครับผมที่เหลือก็แพ้หมดเลยนะส่วนเมืองทองก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นเมืองทองนะผมก็จับสุพรรณไปได้ สองหนึ่ง นะครับมาดูนัดล่าสุดของสุพรรณนะครับก็แพ้เพิ่งแพ้หนองบัวพิชยะมานะครับผมก่อนหน้านั้นไปแพ้บางกอกกล๊าสนะครับผมหรือบีจีปทุมนะครับผมแล้วก็ชนะชลบุรีมาได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่าดูดีนะชนะชลบุรีได้แต่ว่าก็อย่างว่านะผมชลบุรีช่วงนี้คือฟอร์มแข็งมากนะครับส่วนทาง เมืองทองนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะโปลิศเทโรมานะผม สองหนึ่ง นะเสมอก็เชียงรายแล้วก็พ่ายกับขอนแก่นนะครับ มาดูลำดับนิดนึงนะครับผมตอนนี้เมืองทองนะผมต้องชนะเท่านั้นนะครับผมเพื่อจะตามเชียงรายให้ทันนะครับผมแต่ทางสุพรรณบุรีก็ต้องชนะเท่านั้นเหมือนกันเพื่อจะดีดตัวเองขึ้นไปให้พ้นจากประจวบและนครราชสีมานะครับผมก็จะทีมสองทีมนี้ลงมาก็ต้องรอลุ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าให้มองแล้วผมว่าต้องสู้กันเอาตายแน่นอนนะผมเป็นเกมรุกเปิดเกมรุกใส่กันแน่นอนและได้พักกันมาเต็มๆนะนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ก็น่าสนใจนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงอีกหนึ่งคู่เลย ส่วนคู่คู่ที่สามนะครับผมก็เป็นแบงคอกนะผมตอนรับการมาเยือนของเชียงรายนะครับผมแบงคอกฟอร์มล่าสุดก็ไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไปหนึ่งเสมอไปสี่แพ้ไปหนึ่งนะส่วนเชียงรายชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ head to head ที่เคยเจอกันก็เป็นแบงคอกนะผมกดเชียงรายไปถึง สี่ศูนย์ นะครับนัดล่าสุดของแบงคอกก็เพิ่งเสมอกับ บี จี ปทุมเสมอกับชลบุรีและเสมอกับนครราชสีมาส่วนทางเชียงรายนะผมก็เพิ่งเสมอท่าเรือมาก่อนหน้านั้นนะผมไปเยือนขอนแก่นก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนเมืองทองก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะก็เชียงรายก็ต้องชนะเพื่อหนี เมืองทองไปให้ได้นะผมและแบงคอกก็ไล่จี้ตูดมาอยู่ก็คือว่าตอนนี้ก็แข่งกันเพื่อชิงลำดับลำดับที่สามกันแล้วนะครับผมก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าเป็นทีมไหนที่ไปได้ดีกว่านะครับส่วนแบงคอกนะผมฟอร์มในบ้านนะสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอห้ายังไม่แพ้ใครเลยส่วนเชียงรายนะผมฟอร์มไปเยือนก็ดูโหดนะครับผมสิบสองนัดชนะไปถึงแปดนะผมเสมอสองแพ้ไปสองนัดนัดนี้ผมมองว่าเชียงรายนัดนี้ต้องมาแก้แค้นได้แน่นอนว่าทาง แบงคอกไม่น่าย้ำชัยได้นัดนี้ขอจิ้มไปที่เชียงรายดูดีกว่านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะผมประจวบนะผมต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผลนะผมประจวบตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยเสมอหนึ่งนัดชนะไปถึงสี่ส่วนทางราชบุรีมิตรผลชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ head to head นัดล่าสุดนะแต่เป็นทางราชบุรีชนะไปได้ถึง สองศูนย์ นะครับดูดูนัดล่าสุดของทางประจวบนะผมในบ้านถือว่าฟอร์มโหดมากกดการท่าเรือมา หนึ่งศูนย์ นะครับผมชนะเชียงใหม่ สองหนึ่ง ไปเสมอสมุทรปราการและชนะแบงคอกมา หนึ่งศูนย์ คือ เอาเรื่องจริงๆนะสำหรับประจวบนะครับผมมาดูทางราชบุรีมิตรผลกันบ้างดีกว่านะครับผมนัดล่าสุดนะครับผมเพิ่งพ่ายให้กับทางบุรีรัมย์ไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเราเสมอโปลิศเทโรแล้วก็ไปเยือนเชียงใหม่นะครับผมชนะมาได้ สองหนึ่ง มาดูลำดับนิดนึงนะผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมคือสองทีมนี้ก็อยู่ในใกล้โซนตกชั้นมากที่สุดนะครับผมก็คือถ้าชนะนัดนี้นะครับผมถ้าสุพรรณชนะมานะครับผมก็แต้มเท่าราชบุรีมิตรผลเลยนะครับผมแต่ลูกได้เสียราชบุรีมิตรผลอาจจะดูดีกว่าแต่ประจวบก็คืออยู่อันดับที่สิบสามก็อยู่ใกล้โซนแดงมากที่สุดแล้วก็ผมก็ต้องดีตัวเองขึ้นไปและฟอร์มกำลังดีอย่างนี้นะครับผมนัดนี้ผมมองว่าน่าจะเปิดเกมรุกใส่กันนะครับผมเปิดเกมรุกใส่กันแน่นอนเพราะราชบุรีก็แพ้ไม่ได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าไปอีกหนึ่งคู่ที่สกอร์สูงนะครับผมใครชอบบอลไทยสายสูงวันนี้ผมว่าสูงมาเยอะมากนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่สูงอีกหนึ่งตัวนะครับผมวันนี้ก็จัดไปให้แล้วนะผมทั้งหมดสี่ตัวนะผมแต่อย่าลืมขยับเข้ากลุ่มกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ